แล้วกันโอเคของเราอยู่เด้ก็แบบว่า
ฟิลแบบว่าเว้าจวดๆแล้วแต่ลูกค้าคือกันนะ
เราได้ก็ต้องเราเราบ่ได้ก็ต้องรับบักทุดินสองในห้องว่าแม่นเต้นตอด
อะก็ยังว่าบ่ใส่คือบ่เบิ่งเป็นแม่ค้าภาษาอีหยังมีสองกระป๋องเบิดเลยบ่
นางตากแดด
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ
โอ้ยอรุณสวัสดิ์
ฮะ
แฮปปี้วันวาเลนไทน์
ยังไปใต้หนู
วาเลนไทน์ปีไหน
โอ้ย
สวัสดีวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก
เหมือนกูสิย่างไว้เหมือนคนหอมแก้มไว้อย่าเป่าหอมนะ
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
เมื่อไหร่เมืองเฮ้ยอย่าเป่าหอมอย่าเป่าหอม
ที่ไปหอมแก้มเขาก็จะเฮ็ดขูลงมาเฮ็ดเหล็กขูลงมาใส่เนาะไม่ได้ท่ายเนาะอีผีเอ้ย
แค่นี้รีบอ่ะ
ที่ไปหอมแก้มผัวไป
เอ๊ะ
สอบ
ได้ละ
ก็เลยว่าเขาจะเฮ็ดเหล็กขูมันจะหัวแม่แม่ว่ะ
ใส่ล่ะ
ใส่พูดเราหยานหอมเราหยานเราถึงหอมเรานี้เหรอ
<laughs> เอาบ่เห็นโอ้บ่เห็นดอก พู้นอยู่ในรถพู้น เรียบร้อย
ไม่เบิ่งดอก
เรียบร้อย เข้าไปในรถแล้วครับผม
แต่น้ำมาได้หอม
เออบ่ได้เบิ่งดอกบ่ได้เบิ่งดอกซ้อกุ้งเลาเฮ็ดอิหยัง ว่าสิเบิ่งช็อตเด็ดจักหน่อย
ขั้วเด้อเด้อมื้อนี้
น้อย
แม่ครัวหวงไข่เปีย
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
น้อยนักน้อยหนาเด้อสิได้กินนี่
ละสิ เออปาด
สิเฮ็ดแนวกินให้คนกิน
แสดงว่ามื้อนี้เฮามีบุญปากได้กินฝีมือพี่ไอ้เด้อลูกเด้อ
อย่าให้เด็ดตีนะคะ ตีผู้อื่นเก่งน่ะนะ
อ๊ะ อย่าให้เด็ดดีนะคะเข้ามา
สิตีหยังค่ะ เพราะมันปรุงมาแล้วค่ะ จะบ่ได้ปรุงต่อค่ะ
เออ สอดบ่เสียกินน้ำบ่เสียคือกรอบนี่
ฮะ บ่ค่ะค้านกินดิบได้บ่
อะ เลิศ <laughs> เมาแบบว่าให้ความหวังเลยบ่ค่ะคาดนะสัน
เอา ก็แม่นแหละ
เออ
เลือดกูพังอีเลือดอีก
เลิศก็บอกอีเลิศเลิศก็ลูกไม่เลิศ
กินแต่ปลากระป๋องก็พอแล้วนี่มันเปิดง่าย
เพราะว่าแกกับหมู่วัน เป็นบักทั่วสองหน่วยอร่อย
เอามันสิตั้งไว้จักนาที
บักทั่ว
ตอนนี้เราอยู่ศรีบุญเรือง
คลิปมันนี่มันแปดนาทีกว่าแล้วนี่
จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
แล้วที่จะได้คุณนึงก็ขึ้นรถไปห้องพัวแล้วคุณ
เออ
กำลังสิ
โอ้ยเพิ่นไปอั่นแสดงความรักวาเลนไทน์กับอัน
กินข้าวเช้านะครับผม
เมื่อย
ก่อนสิเดินทางไป
สามีแฟนเพิ่นเจ้าของช่องก็ได้
ไปเบิ่งก็เลยบ่ได้เบิ่งขึ้นรถเชิด
เมื่อยน้ำเพลินสะอ่อนอีหลีจักเพิ่นเอาหยังใส่บาตร
ที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัด
จักเพิ่นเฮ็ดบุญอีหยังจักเพิ่นถวายสังฆทาน
ร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้
เออ
อีหยัง
ประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ
แม่นเพิ่นถวายหลอดไฟคือเทียนพรรษาบุ
เออ
บ้านพี่ไอ้แล้วก็สิบ่ทันมันจักอย่าง
เท่ากับวันวาเลนไทน์ยังไปใต้หนูคือเก่า
สงสัย
ผู้ใดมานอนห้องไห้กิ๊ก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 กินหอดแล้วห้องก็บ่กินหอด
หรือแมลง อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับซอกุ้งนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ของพี่น้องการเมืองนะคะเท่ากับข้าว
อิหยังก่อ
หนึ่งเม็ดของซอนะคะ
เออ
ช่องนี้งดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามาด่ากลับนะคะด่ามาโยนหมาใส่นะคะ
เอากล้องเล่าบ่นั่น
แม่ปีปิดคลิป
ปิด
นึกว่าแม่ถ่าย
ให้ซอกุ้งแล้วพี่น้องจักได้บ่ได้
ปิด ปิดแล้วพอปิดปิดแล้วพอต้องถ่ายอีกเด้
ปิดเราก็ต้องท้ายอีก
ปิดคลิปแบบซอกุ้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ก็แล้วกับพี่น้องก็ต้องรู้สึกแปลกใจนะคะ
มือละ
นี่ก็
มือละร้อยคลิป
ไม่ปีปิดซ่องปิดคลิปให้แม่กุ้งซอกุ้งแล้วนะคะมื้อนี้ดราม่าด่ากลับงดเปรียบเทียบงดดราม่านะคะ
จำได้ซุคำเลย
แม่เลยว่าให้หอมมาเนาะ
อีซ้อแม่ปิดคลิปให้มึงแล้วมึงเบิ่งเอาโลดคลิปนี้
เปิด
วาสนาบ่ได้เห็นดอก
เปิดอีกบ่บ่ลง
บ่มันแปดนาทีก่อน
เออ แดดกำลังอุ่นพอดีตอนนี้
เออ
พริกขั่ว
กำลังสิสองโมงเช้า
ผงชูรส
ขาดบ่ได้เด้ออาหารผงนัว
เอาละพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ